เพราะว่าเราอยากจะนำเสนอข่าวสองด้าน พยายามที่จะไปตะโกนเรียกหน้าบ้าน สุดท้ายไม่มีใครออกมาอยู่ในพื้นที่ของลำลูกกาปทุมธานีนะคะ แต่ว่าชาวบ้านเขาชี้เป้ามาว่านอกจากบ้านของอาจารย์ตรงเนี้ยที่อยู่บริเวณหน้าปากซอย
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อดื่มนมนะคะ หมดยัง เออพ่อชูสองนิ้วด้วย <laughs> เออ เก่งจัง <laughs> พ่อชูสองนิ้วด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> พ่อดื่มนมตอนเช้านะคะ เห็นไหมคะ <laughs>
มีการนำสิงห์นำหินนำกิเลนต่างๆมาพักไว้ที่จุดนี้เคยไปสอบถามลูกน้องเขาลูกน้องเขาบอกว่าอ๋อไปรับมาจากท่าเรือนำเข้ามาจากประเทศจีนเพื่อนบ้านยังถามด้วยว่า แล้วทำไมไม่เอาหินในประเทศไทยอ่ะมันน่าจะถูกกว่าเมื่อก่อนมีก็มีหินเยอะแยะเขาก็ถามไปลูกน้องเขาบอกว่า หินมันเป็นเปลืองในไทยเขาก็เลยต้องไปรับมาจากประเทศจีน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แบบนั้นค่ะ
<laughs> พ่อดื่มนมตอนเช้า ทักทายค่ะ ทักทายค่ะ อุ้ย ขอบคุณคุณกิตยา รักพ่อแม่นะคะ ให้หัวใจส้มมา ขอบคุณค่ะ พ่อดื่มนมตอนเช้า <laughs> ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไหนหมดยัง <laughs> หมดขวดเลย <laughs> เดี๋ยวพ่อกินน้ำเปล่า พ่อน้ำเปล่า น้ำเปล่าพ่อจ๋า เอ๊ะ
สุสานเนี่ยที่เขาทำไซจีนะ สุสานคนตายหรือคนเป็นที่ทำให้เพื่อเสริมสุขภาพให้แข็งแรง
เช็ดปาก
ราคาก็เวอร์เกินไป
อ่ะเดี๋ยวกินน้ำเปล่า น้ำเปล่าน้ำเปล่า
นะเฉพาะเจียปีทับหินขึ้นมานี่ตั้งสามสิบกว่าล้านยังเป็นไปได้ไง
อ่ะ
อาจารย์ไปทำที่สุสานมาเยอะแยะหลายปีมาเนี่ย
น้ำเปล่าล้างปาก อือหืออุ้ย
ไม่กี่แสนเองอย่างมากก็เป็นล้านสองล้านอาจจะมี
ระวังน้ำหกระวังน้ำหกถือดี
แต่ไม่ถึงเวอร์ถึงขนาดนี้อาจารย์พูดตรงๆว่ามันไม่ถูกหลักกัน
<laughs>
การดูฮวงจุ้ยเนี่ยในหลักวิชาของคนจีนก็เรียกอย่างคิวพิงคือช่วยเหลือคน
สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้นะคะ
ไม่ใช่มา อะไรเหมือนกับมาหากินมาหลอกลวงหรือมาทำอะไรไม่ดี
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ <laughs>
อาจารย์เองศาสตร์ด้านนี้อาจารย์ไม่สามารถ
ขอบคุณคุณ พี ยู เอ็น พี ยู เอ็น สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ให้ให้กุหลาบมา ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ พ่อทานนมแล้ว ขอบคุณที่ให้หัว เออ ขอบคุณคุณกิติยาและพ่อแม่ที่ให้หัวใจส้มมา แล้วก็ขอบคุณคุณ คุณปันปันป่ะคะ อ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ คุณปันปันให้กุหลาบมา พ่อกินน้ำมั้ยเหรอ กินน้ำยัง
เออ
พ่อกินน้ำแล้ว
ซึ่งเมื่อวานนี้ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ย
อ่ะ
ไหนไหนชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อยเออคนเก่งเออ เออชูสองนิ้วเออ ขอบคุณมากค่ะที่ให้กุหลาบมานะคะ เออ คุณกิตยารักพ่อแม่ให้กุหลาบมาอีกแล้วขอบคุณค่ะ
อืม
ได้เยอะเลยขอบคุณมากค่ะ โอ้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ อืมขอบคุณมากค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอการออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแล้วดูว่าวันนี้จะมีผู้เสียหายเพิ่มเติมไปแจ้งความที่กองปราบเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ
พ่อดื่มนมนะคะ ขอบคุณที่เข้าใจเข้าใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ท่านผู้ชมครับเบรกเรื่องของข่าวนิดนึงครับมาเรื่องของปากท้องกันหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้ปลาช่อนไข่เค็มคุณผู้ชมครับโอ้โหคนเรียกหากันเยอะครับน้ำพริก
พ่อค่ะ เออ
นี่คุณผู้ชมครับน้ำพริกปากช่อนอร่อยถึงใจครับกินกับอะไรก็ฟินนะน้ำพริกของแน่นอนครับพี่เอชายากับน้องแป้งนะเรียกได้ว่าตอนนี้ครับน้ำพริก
เออ ค่ะเข้าใจแล้วอุ๊ย เดี๋ยวขึ้นมาหน่อยนะ
สีส้มนี่นะฮะท่านผู้ชมครับรสปลาช่อนไข่เค็มโอ้โหหลายท่านบอกว่าชิมแล้วติดใจอร่อยจริงๆนะฮะความนัวความอร่อยนะถึงเครื่องถึงรสนะฮะเรียกร้องกันมานะแฟนๆบอกว่าทำได้ไหมนะทำเซ็ตเฉพาะปลาช่อนไข่เค็มเพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดเซ็ตโปรโมชั่นพิเศษเอาใจคนที่ชอบรสชาติปลาช่อนไข่เค็ม
อุ๊ยเดี๋ยวเอาหมอนหนุน โอเคเอานี่แล้วค่ะ เอาขึ้นมาหน่อยนึง
กรรมวิธีการผลิตนะคะ
เอาตัวเออขาไม่ต้องยันขาไม่ต้องยัน
กระปุกใหญ่ให้เยอะ
เอาเอาไหล่ดันเอาเอาศอกดันตัวขึ้น
แน่นหนาตัวน้ำพริกก็ดูแห้ง
เอาศอกดันตัวขึ้น
ทานแล้วเนื้อสัมผัสกรอบค่ะทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าวัตถุดิบที่
อืม
เนี่ย
คัดสรรคุณภาพนะคะปลาช่อนต้นตำรับ
อืม พอละ
อำเภอวิเศษชัยชา
ขอหนุนแป๊บนึง
เนื้อแน่นรสชาติหวานมันไม่มีกลิ่นดินไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะน้ำพริกก็มีการกรรมวิธีการปรุงด้วยค่ะกรรมวิธี
ต่ำไป โอเค มันแหงนไปป่ะเนี่ย
ไม่
ไล่น้ำมันสองขั้นตอนทั้งสลัดแล้วก็อบจนกรอบนอกฉ่ำในแกะเนื้อปลาเน้นๆเลยไร้
ฮะ สวัสดีค่ะ
เครื่องสมุนไพรที่ผ่าน
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
จนได้เป็นน้ำพริกรสเด็ดจัดจ้าน
พ่อดื่มนมแล
ที่ไม่เหมือ้นใครนะคะคุณผู้ชมสนใจตอนนี้อยากลองอยากชิมสามารถที่จะโทรมาได้เลยหนึ่งสองหนึ่งสี่สั่งจองเซ็ตพิเศษปลาซอสปลาช่อนไข่เค็มสี่กระปุกจ่ายแค่เพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทแคปหน้าจอไว้ตอนนี้ได้เลย
วเดี๋ยวพ่อจะทานยาหลังอาหารนะคะ ลงข้างล่าง
ครับรับรองอร่อยแน่นอนนะครับภาพท้ายรายการท่านผู้ชมครับที่ภาคใต้ที่ชุมพรนะครับฝนตกหนักมากเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนก็ดีโรงพยาบาลก็ดีเดือดร้อนนะครับแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้กลับสู่สภาวะปกติแล้วชมภาพนะครับวันนี้ลาไปเลยครับสวัสดีครับ
ห่มผ้า หนาวไหม เดี๋ยวเดี๋ยวกินยาเออเดี๋ยวกินยา
อืม อืม
เออผ้าห่มมันบังหน้า
ไม่รู้
นะ
ว่าผมมัน
ผ้าห่มบังหน้า
พ่อผม
ผ้าห่มบังหน้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณคุณกิตยารักพ่อแม่ให้หัวใจส้มมาแล้วก็กุหลาบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณปันปันนะคะ ให้กุหลาบมา ขอบคุณค่ะ บรรลุเป้าหมายเลย ขอบคุณมากค่ะ <laughs>
อะไร
อืม นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละผ้าห่ม เดี๋ยวกินยาเม็ดแรก อุ้ย เอาอะไรเนี่ย อะ คุณ อืม สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> มานอนหนึ่ง <laughs> อืม อืม <laughs> อุ้ย โอ้ อืม อะไร <laughs> หนาวเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> อุ้ย ว่าบังหน้าแล้ว
ไม่
ไม่มี เดี๋ยวกินยาเม็ดแรก
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคุณผู้ชมครับเปิดช่องแปดนะครับกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ เราพบกับเราสองคนพ่อลูกนะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มนะครับดูทางหน้าจอทีวีก็ได้หรือใครจะมาเดินทางสามารถดูได้ทางโซเชียลนะครับที่
อืม
เดี๋ยวกินยาเม็ดแรก
อืม
แป๊บนึง สวัสดีค่ะ อ่ะ
ตือนแล้วว่าสภาพอากาศจะแบบว่าแปรปรวนนิดหน่อยอากาศจะเริ่มเย็นขึ้นแล้วนะคะ
กินน้ำอ่ะ น้ำ
ทุกคนนะคะ
อื ม
ดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะตอนแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยอากาศก็ไม่เห็นจะหนาวไม่เห็นจะเย็นเลยเริ่มส่งผลต่อตัวเองแล้วเริ่มมีอาการรู้สึกว่าเจ็บคอนิดนึง
น้ำน้ำ เปิดฝาละ
ค่ะ
ก็เลยว่าเป็นห่วงนะคะ
อืม เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้
สวัสดีค่ะ
เมื่อเมื่อวาน
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าหนาวจะเป็นทางการแล้ว
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้สามร้อยห้าใจค่ะขอบคุณค่ะ
เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับดูแลตัวเองกันพ่อเมื่อวานเจ็บอันนี้รู้สึกจะเป็นเอ่อตอนแรกก็กลัวว่าจะเป็นทอนซิลหรือเปล่า
น้ำใส่
เจ็บปั๊บกลับไปบ้านหายลูกสาวเป็นแทนเลยนี้
หมดแรง
อืม
รู้สึกจะลงคอแล้วเดี๋ยว
หมดแรง
หมดแล้ว
จะเป็นหวัด กินแกงส้มดอกแค
เยอะ
แกงส้มดอกแคช่วยคุณได้
เออหมดละลงไปละ
นะฮะ
อืม
ลงไปละ
คุณพ่อคุณแม่จ๋าแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเทศกาลลอยกระทงเนาะเตรียมตัวกันนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งประเพณีดีงามของไทยเรานะครับกระทงปีนี้ซื้อกระทงกันหรือยังครับถ้าเกิดว่ายังผมมีตัวเลือกหนึ่งที่มานำเสนอเป็นกระทงซาลาเปาน้องหมูเด้ง
ลงไปละ เดี๋ยวรอกินอีก สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็กุหลาบ
หมูเด้งก็มาแรงมากเลยแต่ลอยน้องไปเนี่ยเสียดายน้องหรือ
ขอบคุณคุณปันปันนะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็กุหลาบอ่ะ
ลอยน้องไปให้ปลากินเถอะอะไรอย่างนี้
เช็ด ทิชชู่เปียกเช็ดหน้า
นะครับแต่ไม่รู้แหละออเดอร์เขาปังมากๆเลยนะครับยอดจองเนี่ยวันละพันนะคุณนะโอ้วันละพันกระทงอ่ะ เยอะมากครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะฮะมาแล้วจ้ามาแล้วนี่ครับกระทงน้องหมูเด้งสีเทานะฮะขนตางอนงอน หูจมูกสีชมพูเป็นของร้านแหม่ม
สวัสดีค่ะ
ละ
ราคาดีก็ทำให้กลุ่มวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษา
อืม
ละอ่อน น้อย
อืมผักดองตอนน้อย
เดี๋ยว สามสิบหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทมีสามสิบบาทด้วยนะ
แต่ได้ไปแล้วเอางี้ละกันอย่าเพิ่งรีบเอาไปใส่เพื่อความสบายใจเอาไปทำความสะอาดกันหน่อย
อ่านะเสื้อหนาวแฟชั่นช่วงนี้เยอะเลยค่ะไปต่ออีกที่หนึ่งตอนนี้อากาศก็ดีดีเหมือนกันที่จังหวัดลพบุรีนี่ไงขึ้นรถไฟไปเป็นรถไฟลอยน้ำกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะคนที่อำเภอมันละ
อืม มันเลย
โอ้โห
อืม
อะไรนั่นเลย
อืม
อืม
เช็ดเอ้ยผ้า
ต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอย
ทิชชู่เปียก สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้นะคะสี่ร้อยสามสิบเก้าใจขอบคุณค่ะ
ที่เดียวในเมืองไทย
นี่ไง
เรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกนะบางคนมาขอแต่งงานบางคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งก็ว่ากันไปนี่คือที่จังหวัดลพบุรีค่ะคุณผู้ชมแล้วขบวนรถไฟขบวนนี้เป็นขบวนปฐมฤกษ์นักท่องเที่ยวมาเที่ยวให้ความสนใจกว่า
อืม
หนึ่งพันสองร้อย คน
โอ้โหเยอะนะ
ต้องใช้รถไฟถึงสิบสี่ตู้นะคะก็ถึงตรงกลางตรงกลางเขื่อนให้
สวัสดีค่ะ
นักท่องเที่ยวล
ไปถ่ายภาพ
ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ว่าน้ำมงน้ำมันหมดนะ
เขาตั้งใจ ตั้งใจหยุดให้ไปถ่ายรูปนะให้ไปถ่ายภาพวิวสวยๆต่างๆพวกนี้ให้เวลาถ่ายภาพ ยี่สิบ นาทีค่ะ
โอ้สวยเลย
หลายคนรอคอยว่านั่งรถไฟมาแล้วนี่แหละจุดนี้แหละที่จะมาถ่ายรูปกันทริปนี้เป็นทริปพิเศษค่ะเข้าสู่การท่องเที่ยวแบบวิถีชีวิตชาวเขื่อนแล้วก็ได้สนุกสนานกับขบวนรถไฟลอยน้ำที่ทอดยาวข้ามอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไปแล้วไม่แค่นั้นนะยังได้แวะช็อปสินค้าชั้นดีสินค้าโอท็อปถ่ายรูปกับทุ่งทานตะวันเป็นแปลงแรกของจังหวัดลพบุรีที่บ้านโคกไผ่ด้วย
แปลงแรกของลพบุรี
เออก็
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณปันปันนะคะ ให้หัวใจส้มมาแล้วก็กุหลาบ ขอบคุณมากค่ะ
ลูกตาแล้วมีดอก
ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะ ให้หัวใจส้มมา กุหลาบถึงเป้าเลย บรรลุเป้าแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ใช่ว่ากลัวไปถ่ายรูป
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ เก้าพัน เอ้ย ห้าร้อยสี่สิบเก้าใจ ขอบคุณค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมถ้าใครเห็นแล้วอยากไปเที่ยวเขามี
สวัสดีค่ะ
ผ่านระบบ
พ่อดื่มนมแล้วนะคะ
ที่สถานีรถไฟ
พ่อกำลังพักผ่อน
แล้วขายช่วงไหนปลายปีนี่แหละค่ะพฤศจิกายนถึงมกราคมสามเดือนนี้เท่านั้น
รีบวางแผนกันเลย
ใช่ค่ะ
คนเยอะนิดนึงอาจจะต้องรีบวางแผนเนาะจองตรงจองตั๋วอะไรยังไงให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมแต่อย่างที่บอกแหละว่าช่วงปลายปีแบบนี้คนเที่ยวกันเยอะวางแผนท่องเที่ยวกันแล้วแล้วก็ทำให้สวนสัตว์เนี่ยคึกคักขึ้นมาด้วยนะคะโดยเฉพาะกระแสน้องหมูเด้งแต่ว่าวันนี้ไม่ได้พาไปหาน้องหมูเด้งนะเดี๋ยวจะพาไปหาเจ้าคากิฮิปโปแคระที่สร้างรายได้ให้กับสวนสัตว์อุบลเพิ่มขึ้นร้อยห้าสิบ
อืม
เปอร์เซ็นต์
อืม
สวัสดีค่ะ
คากินะคะ ขายาวแล้วนะยืดแล้วค่ะคากิฮิปโปแคระนะคะอยู่ที่สวนสัตว์อุบลกระแสฮิตมากไม่มีแผ่วเลยคือตั้งแต่น้องหมูเด้งเนี่ยกระแสแรงนะทำให้ฮิปโปทุกสวนสัตว์เนี่ยโด่งดังไปด้วยแล้วคนก็อยากมาดูน้องฮิปโปใช่ไหมคะที่ทางสวนสัตว์อุบลนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดใจ ขอบคุณค่ะ
เอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณนะจากกระแสน้องหมูเด้งฮิปโปแคระสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยแหละเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาบรรดาเครือญาติ
กินยานะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ต่างๆหลายสวนสัตว์นะคะก็โหได้อานิสงส์ของกระแสน้องหมูเด้งทั้งนั้นเลยมาแล้วเจ้าคากิมาละขณะที่สวนสัตว์อุบล
อืมน้ำอยู่
เองก็มีน้องคากิคากิเนี่ยเป็นสายพันธุ์เดียวกับหมูเด้งนะเป็นลูกฮิปโปแคระเพศผู้ตอนนี้อายุ
เอาน้ำกินยากินยา กินยา เอากล้วยเยอะๆไหม
เป็นยากี่เม็ด
ก็ประมาณห้าเม็ดแหละ ห้าหกเม็ดอ่ะอ้าปากอ้าปาก อืมกล้วยด้วยนะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณที่เขาจอเข้าใจให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม
กินยัง กินยัง
เดี๋ยวสิ น้ำไม่ใหม่
ไหนอ่ะ เออยังมีอยู่เลย กินน้ำเออนั่นแหละ ตรงปลายลิ้นนั่นแหละ
เผื่อเวลาแล้วนะ อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าต้องใช้เวลาเดินทางเข้าในส่วนแสดงต่างๆเออจนถึงส่วนแสดงของ
<laughs> นั่นแหละตรงปลายลิ้นนั่นแหละ อยู่ตรงร่องฟันพอดีเลย
ก็คาปิบาร่าด้วย
ก็กลัว <laughs> สวัสดีค่ะ
เยอะอาจจะต้องแบบเผื่อเวลาแล้วก็ ใช้เวลา
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
คนเยอะเนาะเหมือนที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอ่ะช่วงนี้เขาก็จะต้องแบบ
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ทั่วถึงกัน
เคาะจอเคาะใจให้ แปดร้อยสามสิบสาม ใจ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณคุณกิตยารักพ่อแม่นะคะ เคาะจอเคาะใจให้เยอะ ขอบคุณที่กดแชร์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ พ่อดื่มนมแล้ว ตอนนี้กำลังดื่มน้ำนะคะ กินกล้วยกับยาหลังอาหารแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยใจ ขอบคุณค่ะ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งพัน หนึ่งพันใจ <laughs> สวัสดีค่ะ พ่อเสร็จยัง
ห้า
ไหนดูสิ อ๋อยังมีตรงนั้นนิดหน่อย โอ๊ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ อืม นี่เอาปากเอาปาก เดี๋ยวช้อนเขี่ยให้ อืม ไหนอ้าปากดิ ติดตรงฝั่งนี้ นี่ ติดตรงนี้ เออเอากล้วย กล้วยหรือยา เดี๋ยวเอาออกมา <laughs> นะอ้าปาก อืมมียาด้วยเนี่ย <laughs> ใต้ลิ้น
อืม
<laughs> ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณกิตยารักพ่อแม่นะคะ ให้หัวใจส้มมาแล้วก็ให้กุหลาบมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณปันปันนะคะ ให้หัวใจส้มและกุหลาบ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะ
นี่ไงตกมาเป็นสิบตกมาหลายครั้งไม่เคยเจอ ขณะที่ชาวประมงรายหนึ่งมาดูบอกว่าออกเรือมาห้าสิบปีไม่เคยเห็นปลากดสีขาวเผือกแบบนี้เหมือนกันก็เลยบอกนายอภิชาติโชคดีมากนะได้ปลาตัวนี้มาแล้วนายอภิชาติบอกดีว่าถ้าใครชอบของแปลกชอบปลาแปลกที่นี่
ขออนุญาตลงไลน์นะคะ
ให้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ให้กับคนดังสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันที่จังหวัดสตูลนะที่เขาอยู่ที่ตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
จะรู้กันดี